ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมา ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับครับ
พ่อแม่ครับผมทำทุกอย่างที่ผมอดทนทุกอย่างนี้ครับเพื่อพ่อแม่ครับ
โอเคจะมา cast เกม
อยากพ่อ แม่สบายครับ
sas4 part 2กันนะครับ
ก็ออกไปเป็นคนดีครับ
โอเคครับ
ผมเคยเดินทางผิดมาแล้วครับผมไม่กลับมาแล้วก็
เอามาเล่นกันเลยครับ
ผมจะเดินทางกลับ
จะไม่มัวรีรอช้านะครับ
ก็
เราจะรีบอัพโหลด
ผมจะทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่
เร็วๆนะครับ
อยากให้พวกเขาสบายครับ ผมรักพ่อแม่มากครับ
ต้องรอหน่อยนะครับ
คือทุกอย่าง
Power on
ผมทำเพื่อพ่อแม่ได้ครับ
อีกคนเดียวอ่ะ
วันที่ 12 สิงหาครับวันแม่ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับทุกคนอาจได้กลับบ้านผมไม่ได้กลับ
รอนะครับ
บอกรักพ่อรักแม่ด้วยนะครับ
มาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่น่าสนใจ
นั่นแหละที่ฉันชอบในตัวเธอ ชอบนิสัยเธอ
แล้วตอนนี้จะทำยังไงดี
ไม่ใช่จะ แต่ทำไปแล้ว
คือสิ่งที่ฉันชอบในตัวคุณ
โอเคครับ
คุณรู้
โดยเฉพาะบางเรื่อง
มาเล่นกันเลยครับ
อะไร
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
รับความช่วยเหลือ และเงินบริจาคจากนานาประเทศ เพื่อนำไปจัดซื้ออาหารเครื่องนุ่งห่มและที่พัก
โอเคครับมาเล่นกันเลย
ชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย โดยเงินบริจาคจะนำไปซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายเมื่อสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลาย
ยิงครับยิง
ล่าสุดมีรายงานว่าระดับน้ำในรัฐยะไข่เริ่มลดลงบ้างแล้ว ขณะที่สำนักข่าว Global New Light of Myanmar รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงข้อมูลข่าวสาร
โอเค โอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน
ยอมรับว่ารัฐบาลตอบสนองต่อภัยพิบัติในครั้งนี้ล่าช้า
สั่นสั่น
จนนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการอพยพประชาชน ซึ่งก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเมียนมาในสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้น ในขณะที่รัฐบาลเมียนมาพยายามจะรักษาภาพลักษณ์ก่อนการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้
โอเคครับ ไอ้พวกนี้มันติดพิษได้ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมียนมาต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เร่งลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆอย่างเร่งด่วน
จะมาใช้ปืนพิษกันเถอะครับ
เนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงและดินถล่มปิดทับเส้นทางสัญจรจนเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงพื้นที่ ขณะที่ประชาชนเริ่มขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มมากขึ้นเรื่อยๆ
โอเคครับ เริ่มเล่นกันเลย โอเค Come on here. Come on ตามฉันมา
เราที่ทราบอยู่ ที่เขาสะสมมา นะครับอันนี้เราก็ทราบกัน ที่ นี้เพราะพระองค์นี้
ซื้อของครับ ยิงครับ
ฉันเยอะมากเยอะจนพูดไม่ออก
พอเบาหน่อย
ของข้าไงล่ะถ้าอยากแก่ตาย ก็อย่ายุ่งกับเรื่องของคนอื่น
กินด้วย ถ้าเห็นผมพูดแปลกๆก็ขออภัยนะครับ เพราะผมกำลังอยู่ในช่วงอัดเกม ไม่เคยว่างเท่าไหร่ ครับ ครับโกเลยครับโกเกิลโกเกิล โอ้ยผมไม่รอดแน่ผมไม่รอดแน่ Happy เดจบ ผมดูกันครับ
หากเจ้าพี่หมายถึงผีแก่ปากวงนั่น ก็เพราะอีละอองคำไก่รับมาเลี้ยงเป็นมันถึงได้เป็นเยี่ยง ถึงว่า
พี่ไม่ชอบเสียงหัวเราะเจ้าเลยปิ่นมุก
หรือว่า เจ้าพี่รับปล่อยให้มันเป็นผี
โอเคครับ เล่นกันเลยครับ
นี่ทำงานที่นี่เหรอ
ไปทางนี้เถอะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าพี่รู้ว่าเจ้าทำอะไรบ้าๆเยี่ยงนั้น พี่จะไม่ให้อภัย
เฮลมีครับ
เจ้าพี่ผีข้าไป ข้าจะฆ่าอีละอองคำให้เป็นผีสมใจ และทำให้มันขนขึ้นหินเรียบ
โอเคครับ ถึงเวลาแล้วนะครับฮิฮิ เดี๋ยวผมไปจากที่นี่ก่อนนะครับไปแล้วครับ
กลับไปก่อน เรามีเรื่องที่ต้องพูดกันอีกมาก
โอเค ไปได้แล้วเดี๋ยวฉันจะมาเล่นแทนก่อน โอเคก็สวัสดีด้วยนะอยู่กับผมเราเกมเมอร์นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม sas4
กลับไปข้างในกัน
นั่นแหละครับ โอเคครับ พอเด้ ไอ้ไก่เอ้ย โอ้คนตายโน โอ้ของดี ช่วยกันสู้ดิเพื่อน
แกพาฉันไปไหนมา หูชาไปหมดเลยเนี่ย ประคบร้อนประคบเย็นก็ไม่หาย คราวหน้าคราวหลังนะถ้าแกพาฉันไปที่แบบนั้นอีกก็ แกโดนดีแน่
เลิกเสียใจได้แล้วทวัช
ครับเจ้านายผมชูรส
ที่เป็นคนมีบุญ ฝักใฝ่ในศาสนามาตลอด
เพื่อความสบายใจของเจ้านาย
ให้อภัยเจ้านาย
เฮลมีครับเฮลมี
ให้เป็นอภัยทาน ให้เป็นบุญกุศล นำส่งให้วิญญาณของเธอไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไป
โอ้ยรอครับรอ
นี่เธอจะช่วยส่งวิญญาณของเธอ
ขอให้ผมได้ลาน้องลุงแก้วก่อนได้ไหมครับ
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ
ได้ ขอให้บุญกุศลที่นิชลีทำมา จงเป็นอานุภาพ ส่งให้ดวงวิญญาณของเธอไปพบแต่แสงสว่าง
นี่ ในหน้าคนจิ๋ว ที่ผมแตกปลาย คนเดียวเลยนะ
ผมอยู่อันดับ2นะครับ
ฉันไม่ได้มาทำงานที่นี่หรอกค่ะ
นั่นไงนั่นไงทำไมยังกล้าขัดคำสั่งคุณอาพูดอีกฮะแบบนี้มันวอนกันแล้วรู้ไหม
ไม่ได้วอนนะคะ ก็คุณอาวุธสั่ง
น้องลุงแก้ว
น้องเขาสมัครตำแหน่งไหนก็ให้รับตำแหน่งนั้นไม่ใช่เหรอคะ
แล้วเขาสมัครตำแหน่งอะไรอ่ะ
ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ รอแป๊บนึง
ลา
วันเตรียมกันไปโน่นเลยนะ